ດັງໄຟໄວ້ແລ້ວກະຊິຄ້າງໝໍ້ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄວ້ລວກ. ກໍໄດ້ພໍຂົ້ວຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເຈົ້າວ່າຊິໄປເບິດ ຊິເພິ່ນໄປປິດຕີນ ດີດມັນ. ມືກ້ອງເຮົາ ນີ້ ມັນຫາກບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນນະ ມີຮອດແມງໝ້າເດ້ນະ. ອ້າວ ແມ່ທ້ອງມັນປຸ້ງຂຶ້ນ. ກິນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ວ້າວ ຕັກຂຶ້ນເລີຍຈ້າ. ແບບປາກມັນປຽກນະ ມັນບໍ່ອອກມານະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອງແຫຼະ ເຫຼືອງຂອງເພິ່ນເອົາເລີຍ. ຂອງດີມີໜ້ອຍ ມີໂຕໄຂ່ພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ບີບເຖາະ ມັນໄຂ່ແລ້ວເນາະ ຕັກແຕນໄຂ່.
ຍຳແລ້ວ
ອັນນີ້ຄືຜ່ານໄປ ລຳ ຄົນດູ ທີມງານສະແຫຼມີແຕ່ຄົນດູໆເລີຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບายดี ຮອບເດິກອີກເນາະ. ມື້ນີ້ທີมงานเฮาໄປເຍືອງຕັກແຕນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພໍຂົ້ວກິນເດິກ ຊຸມແຊວກັນອີກແລ້ວ ຮອບເດິກເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີທັງຕັກແຕນ ມີແມງຂະໜູນນຳຢູ່ວະ. ໂອ້ ມີແຕ່ຕັກແຕນເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີຕັກແຕນລ້ວນໆ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ເຮົາຊິໄປລ້າງຕັກແຕນ ດັງໄຟກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ພາວແກະມາເນາະ ຢ້ານມັນບິນ ເພາະວ່າຊວນບໍ່ປິດປີກ ບໍ່ປິດຕີນເນາະ. ມາດັງໄຟກ່ອນ ດັງໄຟ ດັງໄຟກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ດັງໄຟລວກແລ້ວກໍຂົ້ວເນາະ. ໃຫ້ອ້າຍໄປເຍືອງກັບທີມງານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ທີมงานນັ້ນທີ່ອອກຄລິບສະແຫຼເນາະ ມັກໄປຫຼິ້ນກັບມັກຫາຢູ່ຫາກິນຄືກັນຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມຫຼິ້ນກະຫຼິ້ນ ຍາມເຮັດວຽກກະເຮັດ ຍາມຫາກິນກະໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ທຸກແນວທີມງານສະແຫຼ ທີມງານສາຍລ່າ ສາຍກິນ ສາຍເລາະເນາະ. ທີມງານມັກມ່ວນເດີພີ່ນ້ອງ ທີມງານ. ໃຫ້ຊຸມເພິ່ນນັ່ງຫຼິ້ນຖ້າຢູ່ທາງໜ້າເນາະ ເພາະວ່າຊຸມສະແຫຼບໍ່ໄດ້ໄປນຳເນາະ ຊວນໄປສອງຄົນນັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ. ໄປຢາມເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ຊິໝານຢູ່ບໍ່ເນາະ. ສ່ວນສະແຫຼຂໍຖ້າຢູ່ເຮືອນເດີ ວ່າຊິຖ້າຂົ້ວ ຄັນມັນໄດ້ ໄດ້ພໍຂົ້ວຢູ່ເນາະ.
ดังไผ่ไว้แล้วก็สิข้างหม้อไว้เนาะพี่น้องไว้ลวกน้ำลายหัวจ้ะ เพราะว่าตั๊กแตนทำเวลาเลยพี่น้องอยากนอนสด มาเบิ่งตั๊กแตนฮะ ถอกแล้วปุ๊บหนึ่งเข้า ก็ได้พ่อขวยเนาะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยเจ้าก็สิไปเบิด สุพรรณไปปิดตีนดีดมัน อะไร อะไรเพิ่นไปปิดตีนดีดมัน หุ้มไว้ก่อนพี่น้องมาสู้กันทุกแบบนึงมันก็ นี่ นี่เนาะ อย่ามันไป อุ้ย งุ่มก่อนเนาะพี่น้องโอ้ยสิเพิ่นไปปิดตีนดีดพี่น้อง สแลสิปิดใส่กระซัง ไอ้นวล ขาโตะมันเอาออกอยู่บ่ หัวเลยบ่ หัวเลยวะ ปิดแตะปีกได้สะ ลวกหั้นแหละ ลวกเอาขี้พี่มันออกกันแหละ พี่น้อง งุ่มไว้ก่อนว่าถ้าปิดบ่ทันมันเด้มันสิเต้น มันสิเต้นไปเนาะ เราต้องปิดปีกมันก่อน นี่ ตัวใหญ่ได้พี่น้องหอบนี่นะ ตัวใหญ่กว่า ก่อนสุเพิ่นไปหาเหยื่องเนาะ หาเหยื่องสุดนะสุดที่ขัวไปนะสุดนั้นแบ่งขนุนหลายกว่าตักแตน จริงนะเปลือก ตีนมันดีกับเจ็บคือกันอยู่เด้อ นี่ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเนาะ ปิดลืมปิดตีนมันใส่นี่มาสู่อีกด้วยมาเกาะบาทนึง มันมีแต่ตัวใหญ่ด้วยหอบนี่นะ เอาตีนดีดอันนี้มันออก ไม่จะปอกนะฮะนอน อยู่ในให้ซุเพิ่น นั่งดินถ่ายทั้งหน้าเฮือนเนาะพี่น้องสะเลสิเฮ็ด ซุเพิ่นว่าบ่ต้องเอาขาโตมันออกซุเพิ่นว่า สะเลปิดแต่บอนดีดมันนะ บัดกินมันจังสบายมีหอนแมงมะนี่ กินได้อยู่เด้อพี่น้อง มีแมงมะเพาะ เหยื่องน่ะบ่ไปนำซุเพิ่น ซุเพิ่นไปลองเบิ่งน่ะพี่น้องย้านมันบ่ได้เนาะ ก็มันก็หกแน่ ไปใส่เบ็ดปลาก็บ่หมานพี่น้องเอ้ย กะปูกินขี้คันเดือน เทื่อหน้าสิพาไปแก้มือใหม่เนาะ นี่พี่น้อง ปิดตีนเรียบร้อยเนาะ ส่วนว่าบ่ปิดตีนอีกก็อย่าง บ่ติดคาโต๊ะมันก็อย่าง กินบ่ กินเบิดอันนั้นเลย ล้างน้ำนี่แล้วก็เอาไปลวกเนาะ อันนี้มันอยู่สูงเนาะพี่น้อง แต่มันอยู่ตามใบไม้ ง่าไม้ กกเทิน กกหยัง มา หม้อเฮาก็พดแล้ว มาสู่ มือกล้องเฮา มันหากบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง ถ้วยน้อยหนึ่ง ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งก็กินนำกันเนาะ เพราะว่าทีมงานนี้เฮามักซุ่มมักแซว มีน้อยมีหลายก็กินนำกัน แบ่งปันกันเนาะพี่น้อง ทีมงานมักม่วน เอาจองกันเด้อ สองตัว เนาะ ลวก เฮาลวกแบบเอาขี้เพียงน้ำให้มันออกก่อนเนาะ แล้วก็จั่งมาคั่ว มันนะ มีฮอดแมงหมาด้วยนะ อ้าว แม่ท้องมันปุ้งขึ้น กินได้เนาะพี่น้อง นะ ว้าว เสียงกระจาม แมงอีหยังนี่วะ พี่น้อง พี่น้องว่าแมงหยัง สิตักได้ไหม ตักขึ้นเลยจ้า ว้าว มีแต่ตัวใหญ่ๆ หอบนี้ บ่มีแมงขนูนเนาะพี่น้อง บ่มีแมงจีนูน ตั๊กแตนล้วนๆ แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ มันบ่หลายเท่าตัวน่ะ เบิ่งก็ย้านว่าสะแหละตาเขีย มันมีน้อย มันมีน้อยหั่นนะ ลวกแล้วก็ไปใส่แป้งนัว ใส่เกลือคั่วเนาะ ผู้ใดมักทอดก็ทอดเอาก็ได้เด้อ ใส่พวกขนอโรตีเนาะพี่น้อง เจ้าแบบปากมันเปียกนะ มันบ่ออกมานะพี่น้อง หอมแล้ว ใส่เกลืออยู่บ่วะ ใส่นิดนึง อย่ามันเค็มเนาะ อุ้ย มา เดิกดื่นถึงเดิกดื่นเที่ยงคืนก็เจ้าสิว่าว่าเฮือนหลังนี้เฮ็ดหยังบ่ลงปองแปงนะพี่น้อง กินได้ทุกอย่างนะคำอย่างพี่น้องเอ้ยคำนี้ให้เฮากินเด้อ นี่เนาะพี่น้อง คั่วแห้งๆแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดอยากใส่น้ำมันหยอดใส่หน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ ผู้ใดอยากทอดตอนน้ำมันหลายๆก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าซุมแสมักคั่วแบบนี้แล้วก็หยอดน้ำมันใส่หน่อยหนึ่งพอให้มันกรอบเนาะ ว้าว มีน้อยแต่ตัวใหญ่เนาะ มีแมงคาโตะพร้อมได้นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเอิ้นแมงคาโตะเนาะ เริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้อง พอน้ำแห้งเราก็สิใส่น้ำมันเนาะจักหน่อย ในหม้อนี่ค่ะทุกคน ถ้าน้ำบ่แห้งบ่เบิดนี่ ถ้าใส่น้ำมันมันสิแตกใส่เรา ทอดพอมันมันนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักกรอบๆก็ทอดน้ำมันหลายๆ ไฟสิไหม้หม้อแล้วเด้ ลืมใบพริก ระวังใบพริกแตกใส่ด้วยนะคือ ใส่ใบขี้หูดนำ เหลืองแหละ เหลืองค่ะแห้งอะไร เสียงฟูฟ้าฟูฟ้า เหลืองค่ะแห้งเลยพี่น้อง ชอบอะ พอพี่น้อง ของดีมีน้อย ป้า
ย่านกันดัง
พี่น้อง อันนี้คือพรานเฮาสองคนไปเยื้องเนาะ สะแหล่น่ะบ่อยากพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้ว เฮ็ดให้ซุเพิ่นกินเนาะ
จักหน่อยมันย่างแล้วไปโรงเรียนหน่อย
เข้มอยู่ สละเอ็มแท้ๆ อะ เบิ่งคนดูก็ฮู้พี่น้องว่าแบบใดนะ พายถุงอุปกรณ์ไปเยื้องเพิ่นได้ในถุงน่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ฮะ แจ่วจิ้นนายอันนี้ อันนี้นะแจ่วจิ้นนายนี่พี่น้อง นี่จะป้อเพิ่นไปขุดวางเพลเนาะ กินสิเบิดแล้ว
ง่ายเนาะ ขอแก่
แจ่วจิ้นนายกินกับขั่วตั๊กแตน มาเด้อ อันนี้ปอจี้พี่น้องเห็นหน้าอยู่บ่ พี่น้องว่าเป็นใครนะ นี่คือแฟนสาวจอยเนาะพี่น้อง
แม่น้อง
ที่จะไปเยื้องทางใดหน่อย ตั้งว่าถ้าไปเยื้องมันกลสมบ่
น้องให้
น้องให้ สะแหล่บ่อยากเนาะพี่น้อง ให้ซุเพิ่น เฮ็ดให้ซุเพิ่นเนาะ ซุ่มแซว น้อยหนึ่งก็ซุ่มแซวได้ ของดีมีน้อย
ตัดปีได้
นี่ไปกินข้าวซะ
แม่ง
ตัดปี เข้มอยู่บ่ เข้มอยู่
พี่ดอ พี่ดอ
มีโตไข่พร้อมเนาะพี่น้อง เดียบเพิ่น มันไข่แล้วเนาะ ตั๊กแตนไข่
ยำแล้ว
อันนี้คือพราน ยำ คนดู ทีมงานสะแหล่มีแต่คนดูๆ เลย สายเลาะ สายกิน สายมักม่วน
มื้อหน้าต้มกบน้อยเด้อวะนี่
มื้อหน้าต้มกบน้อย บ้าไว้เด้
เด้อ ไปกบ ไปกบไง
ละไอ้สองสามมื้อ
เนาะพี่น้อง ซุ่มแซวตอนเดิกเนาะ ทีมงานสะแหล่มักซุ่มมักแซวกันเนาะ มีหยังหน่อยหนึ่งกะมากินซุ่มกัน แซวกันเนาะ เพราะกินหลายคนจั่งแซ่บเนาะ กินผู้เดียวมันเหงาหงอย มันกินบ่ค่อยแซ่บ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานสะแหล่แหน่เด้อ บ๊ายบาย
มื้อหน้า